สิบ บุคคลที่อ้างว่าตนเองเป็นนักท่องกาลเวลา อันดับที่สิบ Father เพลเลกิโน เอนนัทรี หลวงพ่อเพลเลกิโน นักบวชโรมันคาทอลิกในประเทศอิตาลี ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในด้านการไล่ผี ในขณะเดียวกันก็ยังมีความสามารถเก่งในด้านของการประดิษฐ์อีกด้วย ซึ่งในช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ เขาได้อ้างว่าตนเองและนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกหลายคน สามารถสร้างโคโนไมเซอร์ เครื่องย้อนเวลาที่สามารถเห็นภาพเหตุการณ์ในอดีตได้ เช่นการตายของพระเยซูบนไม้กางเขน เหตุการณ์โศกนาฏกรรมต่างๆ โดยเครื่องดังกล่าวมีรูปร่างเป็นตู้ขนาดใหญ่คล้ายกับโทรทัศน์ และมีตัวควบคุมต่างๆ สามารถเลือกเวลาและสถานที่ที่ต้องการย้อนเวลากลับไป แต่ทว่าหลวงพ่อเองไม่มีหลักฐานมายืนยันกับคำกล่าวข้างต้น มีเพียงแค่คำพูดก่อนที่เขาจะสิ้นลมหายใจเท่านั้น ว่ามีเครื่องย้อนเวลานี้อยู่จริงๆ อันดับที่เก้า บิลลี่ ไมเออร์ บิลลี่ ไมเออร์ เป็นพลเมืองของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเขาอ้างว่าสามารถติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้ และเขาเชื่อมั่นมากๆว่า ยู เอฟ โอ มีอยู่จริง ไมเออร์ยังเคยบอกไว้ว่าเคยได้ร่วมเดินทางท่องกาลเวลาไปกับมนุษย์ต่างดาว พร้อมกับได้เห็นภาพเหตุการณ์ต่างๆของโลก และมันทำให้เขาเห็นว่าโลกจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามหลายครั้งมาก จะเริ่มต้นในเดือนพฤศจิกาปี สองพันหก สองพันแปด สองพันสิบ และ สองพันสิบเอ็ด อันดับที่แปด นาร์ควาสลี ดอกเตอร์นาร์ควาสลี นักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศส ผู้เป็นนักสืบสวน ยู เอฟ โอ และปรากฏการณ์แปลกประหลาดต่างๆ ที่หาคำอธิบายไม่ได้ อีกทั้งยังเป็นผู้พัฒนาระบบคอมพิวเตอร์สำรวจดาวอังคารของนาซา เทคโนโลยี และเป็นผู้พัฒนาอินเทอร์เน็ตอีกด้วย เขาไม่ได้บอกว่าตนเองนั้นเป็นนักท่องกาลเวลา แต่อ้างว่าเป็นผู้มีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ต่างดาวได้ และเขานี่แหละที่เป็นผู้คิดค้นทฤษฎี ยู เอฟ โอ มาจากต่างมิติ อันดับที่เจ็ด ชาร์ลอตแอน โมเบอรี่ และเอเลเนอร์ จอร์แดน ทั้งสองได้อ้างว่าได้เกิดปรากฏการณ์สลิปเวลาขึ้นกับพวกเธอ ปรากฏการณ์สลิปเวลาก็คือการเดินทางข้ามเวลาในช่วงขณะหนึ่ง ทำให้พวกเธอทั้งสองคนย้อนไปในอดีตกว่าหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมา โดยได้ท่องไปในอดีตในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง และทำให้พวกเธอได้พบกับมารี อองโตเนต เจ้าหญิงแห่งฮังการี และโบฮีเมีย อาร์ดัสเชน แห่งออสเตรเลีย อดีตพระราชินีแห่งฝรั่งเศส และนาวาที่เคยถูกประหารด้วยกิโยติน ระหว่างการปฏิวัติฝรั่งเศส ซึ่งในเวลาต่อมาเธอได้อ้างว่าได้นำประสบการณ์ที่ได้พบเจอนั้นมาเขียนหนังสือ ชื่อการผจญภัยของอลิซาเบธ มอริสัน แอน ฟาน รามอส ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อันดับที่หก จอห์น ไตเตอร์ จอห์นไตเตอร์เป็นบุคคลลึกลับที่ไม่ทราบชื่อจริงที่โพสต์ในกระดานข่าวหลายแห่งในปี สองพัน และ สองพันหนึ่ง โดยปรากฏตัวครั้งแรกในห้องพูดคุยสาธารณะแห่งหนึ่งบนอินเทอร์เน็ตเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน ปี สองพัน จอห์นได้ประกาศว่าเขาเป็นผู้ที่มาจากอนาคตในปี สองพันสามสิบหก ที่ย้อนอดีตมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เพื่อมาเอาเครื่อง ไอ บี เอ็ม ห้าพันหนึ่ง เพื่อใช้ในการถอดรหัสอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเหลือโลกอนาคตในปี สองพันสามสิบหก แต่หากได้หยุดในปี สองพัน เพื่อเยี่ยมครอบครัวและถ่ายรูปเท่านั้น นอกจากนี้จอห์นไตเตอร์ยังได้โพสต์ภาพเครื่องย้อนเวลาของเขาและคู่มือการใช้ให้ทุกคนได้เห็น หลายคนพยายามหยิบคำถามต่างๆนานาเพื่อจับผิดเขา แต่ดูเหมือนจอห์นสามารถตอบคำถามเหล่านั้นได้ทั้งหมด อีกทั้งยังทำนายอนาคต เช่น สงครามกลางเมืองอเมริกาจะเริ่มต้นในปี สองพันห้า และปี สองพันสิบห้า จะเกิดสงครามอเมริกันกับรัสเซีย อย่างไรก็ตามต่อมาได้มีการพิสูจน์แล้วว่าเป็นเรื่องหลอกลวง หากแต่ก็ยังมีบางคนที่เชื่อว่า จอห์น ไตเตอร์ เป็นนักท่องเวลาตัวจริง อันดับที่ห้า บ๊อบไวท์ ทิมโจน ในช่วงปี สองพันหนึ่ง และปี สองพันสาม บ๊อบไวท์หรือทิมโจน หลายร้อยคนได้รับอีเมลจากบุคคลที่มีชื่อดังกล่าว ซึ่งในอีเมลเขาได้บอกความต้องการของเขาไว้ว่าต้องการเครื่อง Dimensional Warp Generator หรือเครื่องย้ายมิติเวลา หากใครหาสิ่งที่เขาต้องการได้ เขาจะมีเงินมูลค่า ห้าพัน ดอลลาร์เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน บ๊อบไวท์หรือทิมโจนยังอ้างอีกว่าสาเหตุที่เขาต้องการเครื่องย้ายมิติก็เพราะว่าเขาเป็นนักท่องกาลเวลาที่ติดอยู่ในปี สองพันสาม เล่ากันว่ามีคนนัดหมายให้เขาไปรับของ แต่พอถึงเวลานั้นจริงๆ เขากลับไม่ปรากฏตัว อันดับที่สี่ Air Marshal Sir Victor Goddard เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งต่อมาได้ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ที่ชื่อเรื่องว่า The Night My Number Came Up ซึ่งภาพยนตร์นี้ได้นำการผจญภัยของพลโทเซอร์วิกเตอร์ กอดดาร์กในสมัยที่อยู่ในกองทัพอากาศในปีคศหนึ่งเก้าสามห้า พลอากาศโทเซอร์วิกเตอร์ กอดดาร์กแห่งกองทัพอังกฤษได้ขับเครื่องบินสองปีกรุ่น ฮอว์เกอร์ ฮาร์ตของเขาจากเมืองแอนเดนเบิร์กประเทศสกอตแลนด์กลับไปยังฐานทัพของเขาที่เมืองเอนเดเวอร์ประเทศอังกฤษ ระหว่างทางเขาได้เจอพายุประหลาด ซึ่งทำให้เครื่องบินของเขามีปัญหา เขาพยายามที่จะออกจากพายุและแล่นกลับไปในสนามบินร้างที่เขาจอดหยุดพัก แต่ก็ปรากฏว่าสนามบินร้างนั้นกลับมีสภาพที่แตกต่างไปจากที่เขาเพิ่งออกมาโดยสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นโรงเก็บเครื่องบินเหล่านั้นยังดูใหม่ ซ้ำมีเครื่องบิน ในแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ที่ไม้แขวนเสื้อพบเครื่องแบบทั้งหมดล้วนเป็นสีน้ำเงิน ทั้งๆที่มันควรเป็นสีน้ำตาล เมื่อเขาบินออกจากสนามบินก็พบพายุประหลาดอีกครั้ง เพียงแต่ในคราวนี้มันได้ส่งเขากลับสู่เส้นทางปกติ สี่ ปีต่อมาเขาได้พบกองทัพได้เปลี่ยนเป็นชุดสีน้ำเงิน และเครื่องบินในแบบที่เขาเห็น เขารู้ทันทีเลยว่าเขาได้ท่องเวลาไปยังอนาคตใน สี่ ปีต่อมา และเขาได้จดจำและบันทึกประสบการณ์ของเขาลงไป และมันก็ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ในที่สุด อันดับที่สาม เจ เบอร์นาร์ด ฮุนตัน แอนด์ โจคิมแบลน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง สองนักข่าวหนังสือพิมพ์เยอรมัน ชื่อเจ เบอร์นาร์ด ฮุนสตัน และโจคิมแบลน ได้ถูกจ้างไปทำข่าวที่อู่ต่อเรือแฮมบวร์ก อันโตนา ในขณะที่พวกเขากำลังเดินชม พวกเขาก็ได้เห็นภาพหลอนว่าพวกเขากำลังอยู่ในท่ามกลางสงคราม แต่เมื่อพวกเขาได้วิ่งออกมาภายนอกอู่ต่อเรือ กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น และ สิบเอ็ด ปีต่อมา พวกเขาก็ได้พบว่าเหตุการณ์ที่พวกเขาเห็นนั่นก็คือเหตุการณ์ในอนาคตที่อังกฤษทิ้งระเบิดโจมตีแฮมบวร์กในสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเอง อันดับที่สอง ดอกเตอร์โรนัลด์ เมนเลส ดอกเตอร์โรนัลด์ เมนเลส เป็นศาสตราจารย์ด้านฟิสิกส์ที่มีความเชื่อเต็มร้อยเกี่ยวกับการเดินทางย้อนเวลา เขาได้ทดลองสร้าง Time Machine โดยใช้ทฤษฎีสัมพัทธภาพของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ และยังประกาศอีกว่ามันจะสามารถเกิดขึ้นได้จริงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ อันดับที่หนึ่ง ดอกเตอร์สตีเฟน ฮอว์กิน ดอกเตอร์สตีเฟน ฮอว์กิน เป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้คิดค้นทฤษฎีหลุมดำหรือแบล็คโฮล ก่อนหน้าที่เขาจะเชื่อว่าการย้อนเวลาสามารถทำได้จริงนั้น ตัวเขาเองเป็นผู้ที่คัดค้านเกี่ยวกับเรื่องการท่องกาลเวลาย้อนไปในอดีตอย่างมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปเขากลับเปลี่ยนแนวความคิด และเชื่อว่าทฤษฎีการเดินทางข้ามกาลเวลานั้น มนุษย์สามารถทำได้จริง